ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะก็คือถั่วพุ่มลายเสือนะคะ หรือบางท่านนะคะก็เรียกกันว่าถั่วพุ่มลายเสือพรานค่ะ ลักษณะเด่นของสายพันธุ์นี้นะคะ ก็คือถั่วรุ่นหนุ่มเนี่ยจะมีเมล็ดสีขาวแล้วก็เริ่มมีลายพอใกล้ช่วงเก็บเกี่ยวนะคะ ลายและสีจะชัดมากขึ้น รสชาติของถั่วนั้นนะคะ จะค่อนข้างหวานกรอบนุ่มนะคะ มากกว่าถั่วลิสงทั่วไปค่ะ กรอบหวานเนื้อเยอะเมล็ดใหญ่ ปลูกง่ายนะคะ แล้วก็ได้ผลดก เหมาะกับการปลูกทุกฤดูค่ะ ต้นถั่วพุ่มลายเสือพรานนั้นนะคะ ก็มีสรรพคุณที่ดีต่อร่างกายมากมายค่ะ อย่างเช่นนะคะบำรุงประสาทตา บำรุงสมอง ป้องกันโรคหัวใจ ช่วยลดความดันโลหิต เสริมสร้างความจำ มีสารออกฤทธิ์ ต้านมะเร็ง ช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญ อีกทั้งนะคะยังมีเส้นใยอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อระบบขับถ่ายอีกด้วยค่ะ ถั่วพุ่มลายเสือนั้นนะคะ ก็เป็นพืชที่ชอบแสงแดด ชอบดินนะคะ ที่มีการระบายน้ำได้ดี ไม่ชอบน้ำขังค่ะ ก็จะมีพวกโรคและแมลงก็อย่างเช่นนะคะ พวกเพลี้ยดำ หนอนเจาะฝัก หรือเพลี้ยแป้งนั่นเองค่ะ ระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวนะคะ ถั่วนี่ก็ประมาณ 45-60 วันค่ะ ส่วนใครนะคะที่ต้องการเก็บเมล็ดพันธุ์ในการทำพันธุ์ต่อไปนั้นนะคะสำหรับถั่วพุ่มลายเสือนะคะ ก็จะมีอายุประมาณ 60 วัน ฝักของเขาค่ะจะเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะคะ เหมือนฟางข้าว รอให้แห้งที่ต้นนะคะ แล้วก็ทยอยเก็บตากแดดประมาณ 2-3 วัน หลังจากแห้งแล้วนะคะ ก็เก็บเมล็ดไว้ในที่ร่ม หรืออุณหภูมิห้องค่ะ หรือจะนำไปใส่ขวดนะคะ ถ้าทิ้งไว้หรือเก็บไว้ทั้งฝักนะคะ ก็จะมีพวกตัวหนอนจะกินแล้วก็เกิดเชื้อราได้ค่ะ ถ้าโดนความชื้นนะคะ เมล็ดพันธุ์เนี่ยก็อาจเก็บได้แค่ปีเดียวค่ะ